อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดสเปคคอมสายเล่นเกมเน้นๆเลยนะครับ ในงบ หมื่นห้าพัน บาทจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นนะครับ จะใช้เป็นเอ่อ Athlon นะครับ สองศูนย์ศูนย์ จี อี นะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ตัวนี้คือราคามันถูกมากนะครับ จริงๆจะมี สามพัน จี ที่เป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยถ้ามันแตกต่างกันเยอะเนี่ยผมก็จะไม่แนะนำนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันแรงกว่าเดิมแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ ซึ่งเจ้า Athlon สองศูนย์ศูนย์ จี อี เนี่ยมันก็มีข้อดีหลายอย่างมากๆ หนึ่งคือมันกินไฟน้อยมาก ที ดี พี ต่ำมากนะครับ ซึ่งคุณสามารถ OC ไปได้ไกลมากโดยที่มันยังเย็นๆอยู่ ต่างจาก Pentium นะครับ ซึ่ง Pentium เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าไม่ OC เนี่ยเจ้า Pentium จะดีกว่านะครับ หมายถึง จี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะ แต่ว่า จี ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยกินไฟเยอะกว่าค่อนข้างมาก ปล่อย ที ดี พี เยอะกว่าค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ มากกว่ากันเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมจะแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีงบ ผมจะแนะนำ Ryzen สาม หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ มือสองก็น่าจะประมาณสักไม่น่าเกิน สองพัน นะ มือสองนะครับ ก็จะแนะนำเป็น Ryzen ดีกว่านะครับ จริงๆ แต่คำว่า Ryzen อ่ะมันจะดีกว่าค่อนข้างมากเลย อย่าง หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นตัวล่างสุดของ Ryzen แล้ว จะแรงแรงขึ้นอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ไม่ได้หมายความว่า frame rate จะเพิ่มนะ หมายถึงแรงเฉพาะในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้ว frame rate ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเล่นแค่เกมจริงๆเนี่ยไม่ได้หวังจะทำงาน ไม่ได้หวังจะ multitasking อะไรเยอะแยะเนี่ย เจ้า Athlon ตัวนี้ก็ถือว่าจบอยู่นะ ในงบนี้นะครับ ส่วนเมนบอร์ดจะใช้เป็น บี สี่ห้าศูนย์ นะครับ ถ้าคุณ OC ใช้ B ได้นะครับ ถ้าไม่ OC แบบ Plug and Play อ่ะ คือเสียบแล้วใช้เฉยๆเลยอ่ะ เอ สามสองศูนย์ ได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะ ผมจะแนะนำ บี สี่ห้าศูนย์ ไปเลยมากกว่านะครับ แล้วก็ เอ สามสองศูนย์ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแนะนำอันที่มันมี เอ็ม ทู นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกตัวนะครับ เวลาอัปเกรดเนี่ยจะได้ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่า เอ็ม ทู เชื่อว่าอีกสัก สองสาม ปี สี่ห้า ปีก็น่าจะได้ใช้กันบ้างนะครับ น่าจะมีความอยากใช้กันบ้างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะใช้เป็น GTX หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ จริงๆในเว็บนี้นี่ราคามันไม่อัปเดตนะ คือบาง บางชิ้นเนี่ยมันหายไปเลยด้วยซ้ำนะครับ บางชิ้นราคาขึ้น บางชิ้นราคาก็ตกนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นการ์ดจอเนี่ยผมว่าคิดว่าราคามันน่าจะต่ำกว่านี้อยู่นะ เพราะว่าอย่าง หนึ่งหกหกศูนย์ Ti อย่างเงี้ย ในเว็บนี้บอก เก้าพัน นะครับ เก้าพัน มีตัวเดียว จริงๆ เจ็ดแปดพัน ผมก็ยังเห็นมีขายอยู่นะ นะครับ ดังนั้นแล้วผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนแรมเนี่ยแรมจะใช้เป็น สิบหก กิกนะครับ แปดคูณสอง บัส สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ SSD นะครับ SSD จะใช้เป็น Galax นะครับ Galax Gamer สองร้อยสี่สิบ กิก จริงๆตัวนี้เนี่ยถ้าหาถูกๆเนี่ยราคาประมาณ เก้าร้อย กว่าๆนะครับ ประหยัดไปได้อีกเกือบๆห้าร้อยเลยนะครับ แล้วก็ power supply นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เด็ดมากนะครับ เด็ดมากๆ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แต่ราคามันพอๆกับตัวนี้ผมขอใส่ไว้ให้ดูเป็นราคารวมแล้วกัน แต่ไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้เท่าไหร่นะนะครับ ที่ตัวที่ผมจะแนะนำชื่อ Antec Atom นะครับ มีรุ่นเดียวขนาดเดียวคือ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ด้านล่างนะครับ คือมันมานานแล้วแหละ แต่ว่าเว็บนี้มันก็ไม่เอาเข้ามาสักทีนะครับ มันมาจะปีหนึ่งแล้วมั้งนะครับ ก็เป็นตัวที่คุณภาพพอถูๆไถๆไปได้ คือเป็นตอนนี้เป็นตัวต่ำสุดที่ผมโอเคปล่อยผ่านให้ผ่านเกณฑ์ผมไปได้ คือปกติเนี่ยผมจะตั้งเกณฑ์ไว้สูงมากนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้า Antec Atom เนี่ยมันก็สำหรับสายที่ค่อนข้าง low cost จริงๆนะครับ เพราะถ้ามันแบบถ้าแบบ สมมุติงบคุณมีงบซื้อคอมแค่ไม่กี่พันอย่างเงี้ยคุณจะไปเสียเงินซื้อ power supply พันปลายๆไหมไม่นะครับ เจ้า Antec Atom เนี่ยราคาแค่ประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับ ถ้าคุณหาถูกๆ หรือถ้าคุณซื้อห้างก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มันเป็นตัวที่ดีมากนะ ผมมองว่าระบบป้องกันอะไรพวกเนี้ยมันมีครบเลย แค่วัสดุอะไรพวกนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ถือว่าดีเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยๆ คือมันแบ่งโซนครบ มี safety อะไรพวกนี้เนี่ยคือครบมากนะครับ ก็จะแนะนำเจ้าตัวนั้นนะนะครับ ก็จะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ฟังคลิปเต็มๆ skip มาก็เสียใจด้วยนะครับ นะครับ แนะนำให้ฟังนะ หรือไม่ก็อ่านใต้ description ก็ได้นะครับ ไม่แนะนำ power supply ถูกๆตัวอื่นแล้วนะ จริงๆนะครับ นอกจากนั้นก็ Antec Silverstone Thermaltake อะไรอย่างเงี้ยรุ่นอื่นๆได้เลย ราคาก็ประมาณพันกลางๆ หนึ่งพัน ปลายๆนะครับ ถ้าเป็นสามแบรนด์นี้คือมันโอหมด มาดูผล test กันเลยดีกว่านะครับ Devil May Cry ห้า Ultra เอฟ เอ็กซ์ เอ ที เอ ที เอฟ Ultra Full เอช ดี ได้ แปดสิบสอง เฟรม Assassin's Creed Odyssey Very High เอ เอ High Full เอช ดี ได้ สี่สิบเก้า เฟรม Fortnite High Epic ทรี ดี Resolution Full เอช ดี ได้ แปดสิบเก้า เฟรม จี ที เอ ห้า Very High เอฟ เอ็กซ์ เอ Full เอช ดี ได้ เจ็ดสิบหก เฟรม The Witcher สาม Ultra Full เอช ดี ได้ เจ็ดสิบเอ็ด เฟรม Rainbow Six Siege Ultra เอฟ เอ็กซ์ เอ Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม Overwatch Ultra เอฟ เอ็กซ์ เอ Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม Dota ทู Online High Shadow On Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม และ ซี เอส จี โอ Very High เอฟ เอ็กซ์ เอ Full เอช ดี ได้ สามร้อยสี่สิบสี่ เฟรม ไม่แน่ใจนะว่า ซี เอส จี โอ นี่จะใส่มาในกราฟได้หรือเปล่า เพราะว่าแท่งมันน่าจะยาวมากจนใส่ตัวปรับเกมไม่ได้นะครับ แต่ก็เออ ก็พูดให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าเออนั่นแหละ สามร้อยสี่สิบสี่ เฟรม ซึ่งมันสูงกว่าค่อนข้างมาก คือมันเป็นเกมที่มันไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่ามันเทียบได้ดีนะ เพราะว่าเกมที่ผมเอามาเนี่ยมันมีแต่เกมกินสเปคเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาให้รู้ว่าถ้าเป็นเกมเบาๆอย่างเงี้ยมันจะได้กี่เฟรมนะครับ โดยผล test ที่กล่าวมาเนี่ยผมจะ OC เจ้า Athlon สองศูนย์ศูนย์ จี อี ไปที่ สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ที่เหลือก็ปล่อยเดิมนะครับ แรม เอ็กซ์ เอ็ม พี ตามปกตินะครับ ซึ่ง มันก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะสำหรับเกมพวกนี้เนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยผมจะบอกแค่ High Ultra Very High อะไรพวกนี้ใช่ไหมอันนี้คือเรียกได้ว่าปรับสุดจริงๆอ่ะบางเกมก็เกือบสุดแหละนะครับจะมีแค่บางฟังก์ชันที่ไม่ได้ปรับอย่างเช่น Hair Work ในใน The Witcher อย่างเงี้ยคือมันจะ render เส้นผมแบบเป็นเส้นๆทีละเส้นเลยอะนะครับซึ่งอันนั้นผมมองว่ามันกินสเปคสูงมากๆโดยที่คุณไม่ค่อยเห็นผลอะไรมันเท่าไหร่นะครับดังนั้นแล้ว Hair Work ตัดไปนะครับหรืออะไรพวกนี้นะครับรวมถึง เอ็ม เอส เอ เอ ที่เป็น Anti Aliasing ที่มันกินสเปคมาก อย่างคุณปรับ สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ อย่างเงี้ย มันกินสเปคไปเกือบ สอง เท่าแล้วนะครับ อันนั้นก็จะตัดออกไปนะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือสุดของสุดแล้วอะนะครับ ก็ทำ frame rate ได้เกินร้อยในหลาย ๆ เกมเลยนะครับ ดังนั้นแล้วสเปคนี้เนี่ยจะเป็นสเปคที่เหมาะสำหรับเล่นเกมค่อนข้างมากนะครับ จะเน้นไปทางสาย gaming แท้ ๆ เลยก็ว่าได้ ถ้าคุณจะ stream อย่างเงี้ย อย่างน้อย ๆ ก็อยากให้แตะตัวเจ้าตัว ซี พี ยู Ryzen สักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น สามสามศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ อาจจะเป็น สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ หรืออาจจะเป็น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ ไปเลยนะครับ ถ้าเป็น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ อย่างเงี้ย ก็จะสุดเลย แต่ว่าราคาก็อาจจะบวกไปอีกประมาณ หกพัน นะครับ ซึ่งมันถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร จริงๆ เอาเอาแค่ Ryzen สาม อะไรเงี้ยก็ stream ได้แล้วนะครับ โดยตัวใหม่อ่ะ ตัวใหม่พวก สามหนึ่งศูนย์ สาม สามสามศูนย์ เอ็กซ์ อย่างเงี้ยแรงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกข้อดีของตัวนี้คือถูก มันเย็นแล้วก็มันกินไฟน้อยมาก คุณไม่จำเป็นต้องเปลือง power supply อะไรอย่างนี้ แล้วก็ช่วยคุณประหยัดไฟได้นิดหนึ่งในระดับที่คุณอาจจะแทบไม่ต่างเลยนะครับ บิลค่าไฟอาจจะแบบห้าบาท สิบ บาทอะไรเงี้ย แต่ก็โอเคดีกว่านะครับ ส่วนจอนะครับ จอแบบไหนถึงจะเหมาะกับสเปคแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าในหลาย ๆ เกมอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นพวกเน้นเกมพวก เอฟ พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ที่เน้นจอเร็ว ๆ เข้าไว้เนี่ย แนะนำจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกพัน นะครับ ห้าพัน ต้น ๆ ก็มีแหละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ หรือใครที่เป็นสายเสพภาพสวยนะครับ อย่างเกมบน ๆ ที่กล่าวมาอย่างเงี้ย มันก็จะได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ ก็จะแนะนำเป็นจอ ทู เค โฟร์ เค หรือจอ Full เอช ดี ธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าเน้นค่าสีค่าแสงเงาที่สูงจัดๆ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะให้ประสบการณ์ที่ดีกว่ามากๆนะครับ ส่วนแล้วทำไมผมถึงแนะนำจอ ทู เค โฟร์ เค คือสเปคนี้เนี่ยมันเล่นเกม โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ คือ Full เอช ดี เนี่ยกับ โฟร์ เค เนี่ยต่างกันประมาณ สอง เท่านะครับ เรื่องการกินสเปค จริงๆก็ไม่น่าถึง สอง เท่าอะนะครับ แต่ประมาณ สอง เท่าแล้วกันนะครับ เผื่อไว้สำหรับบางเกม ก็ดังนั้นแล้วไอ้เกมที่ได้ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมอย่างเงี้ย มันก็จะได้ประมาณประมาณ สามสิบ ปลายๆ สี่สิบ ห้าสิบ เฟรม ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่มันพอเล่นได้ และถ้าคุณไม่ได้ปรับแบบปรับสุดอะ คุณเอา คุณเอาพวก anti aliasing ออก ที เอ เอ เอฟ เอ เอ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เพิ่ม frame rate ได้อีกระดับหนึ่งแล้วนะ หรือถ้าคุณไม่ได้ปรับกราฟิกแบบสุดอะ แบบลดลงมาจาก Ultra เหลือ High จาก Very High เหลือ High อะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่ม frame rate ได้อีก สิบ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งแค่เนี้ยก็พอเพียงพอแล้ว ถ้าคุณต้องการ หกสิบ เฟรม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่เอ้ยมันโอเคเลยนะครับ ส่วนถามว่าทำไม หมื่นห้าพัน มันได้น้อยลงนะครับ คือจะบอกว่าช่วงนี้ของบางอย่างมันแพงขึ้น ของจริงๆอะเหรอ ไม่นะครับ ของในเว็บเนี่ยแหละมันแพงขึ้น จริงๆแล้วมันไม่ได้แพงเท่าไหร่เลยนะครับ อย่างการ์ดจออย่างเงี้ยราคามันโดดไปเยอะอยู่นะ ไอ้หนึ่งหกศูนย์ Ti อ่ะจริงๆผมว่าผมจะใส่มานะ เป็นงบแบบ หมื่นแปดหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ย แต่ดูราคามันดิโดดไป เก้าพัน น่ะนะครับ คือแพงกว่าความเป็นจริงประมาณ สองพัน ได้นะครับ บางส่วนอย่างเมนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยตัวที่ถูกกว่ามันก็มีเหมือนกันนะครับ แรมก็ช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็แนะนำให้ติดตามมันดีๆ SSD อย่างเงี้ย SSD นี่ถือว่าแพงแพงกว่าราคาปัจจุบันเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ Power Supply ก็ไม่เอามานะครับ ก็ราคามันเลยดูสูงนะครับ จริงๆไม่น่าถึง หมื่นห้าพัน เลยนะครับ น่าจะเหลือพอไปอัพ ซี พี ยู ก็ได้นะครับ ถ้าจะอัพก็แนะนำ Ryzen นะครับ Ryzen สาม สักตัวหนึ่ง แนะนำให้จัดสักตัวหนึ่ง ในด้านของ ซี พี ยู เนี่ยมันจะได้แรงขึ้นเยอะมาก เวลาคุณใช้งานอย่างเงี้ย พวก Adobe อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้โอเคอยู่ระดับหนึ่ง หรือพวกอัดคลิปตอนอัดคลิป cast เกมไปด้วย stream อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ